สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวเก่าแล้วจ้าพี่น้องจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยพี่น้องบอสบอยศิริชัยแล้วก็พูดพร้อมกับลูกน้องท็อปนรากรพี่น้องหล่อหล่อหล่อถึงสองคนพี่น้อง สมัยตะกี้เพิ่นนั่นที่เฮ็ดกลุ่มปิดเพิ่นก็ได้ไปอั่นแสดงนำกันเนาะพี่น้องจ้าน้องบอยศิริชัยกับพี่ท็อปนรากรครับพี่น้องหล่อคักพี่น้องจ้าหล่อทั้งสอง พี่กับน้องพี่น้องสุดยอดมากค่ะน่ารักที่สุดเลยหล่อแพ็คคู่จ้าเป็นพี่น้องจ้าน้องท็อปทั้งใจ love love หล่อทั้งคู่ค่ะอ้ายน้องแข่งกันหล่อจ้าหล่อแพ็คคู่เลยค่ะหล่อน่ารักนิสัยดี วางตัวดีทั้งคู่ค่ะแม่นพี่น้องหล่อคักพี่น้องจ้าน้องท็อปนรากรก็หล่อนิสัยดีวางตัวดีคือเพิ่นว่าล่ะพี่น้องบอสบอยศิริชัยก็หล่อหน้าตาดีวางตัวดีนิสัยดีเว้าดีโอ๊ยสะออนพี่น้องหล่อน่ารักนิสัยดีวางตัวดีทั้งคู่ค่ะ เอฟ ซี ก็ส่งหัวใจให้รัวๆเลยค่ะน่ารักที่สุดเลยบอสบอยกับน้องท็อปหล่อทั้งสองน่ารักทั้งสองค่ะแบบส่งหัวใจให้รัวๆโอ้ยสะออนหมอลำหล่อบอยศิริชัยว้าวยิ้มหวานทั้งสองเลยค่ะแม่นพี่น้องจ้าเทพบุตรชุดเพชรหล่อคักหล่อแน่พี่น้องหล่อเสียงดีนิสัยดีโอ้ยวูดพูดจาดีสองพระเอกที่ครบเครื่องที่สุดแห่งยุคนี้ครับหล่อน่ารักมากค่ะบอยหล่อเข้มท็อปหล่อหวานโอ้ยหล่อมากค่ะหล่อแพ็คคู่พี่น้องน่ารักที่สุด love love ค่ะสะออนความหล่อเพิ่นพี่น้องน่าฮักคักถึงหล่อถึงน่าฮักถึงนิสัยดีพูดจาดีสองบอสสองพระเอกคนเก่งน้องบอยกับพี่ท็อปน่ารักสุดๆอยากเห็นคอนเสิร์ตร่วมกันกันอีกในปีนี้อีกนะคะน้องบอยจัดให้ เอฟ ซี แฟนคลับด้วยนะคะชอบพระเอกทั้งสองคนมากมากพี่น้องสายระเบียบวาทศิลป์คู่นี้รักๆค่ะรักที่สุดเลยน่ารักจังเลยหล่อแพ็คคู่จ้าแม่นพี่น้องจ้าหล่อนิสัยดีมารยาทดีครบคักพี่น้องสุดยอดคักอีหลีหล่อทั้งสองคนเลยจ้าหล่อนิสัยดีน่ารักที่สุดเลยอบายหล่อมากค่ะพระเอกหล่อทั้งสองคนเลยหล่อแบบ double หล่อว่าซั่นพี่น้องจ๋าหล่อมาก double หล่อหล่อทั้งสองเลยค่ะประเทศไทยทั้งสองคนเลยค่ะพระเอกหมอลำที่หน้าตาหล่อที่สุดในโลกเลยหล่อมากค่ะพี่น้องหล่อพอๆกันกินกันไม่ลงเลยจ้าป๊าดมาหล่อคักแท้ซั่นพี่น้องจ๋าหล่อคักบอสบอยศิริชัยกับน้องท็อปนรากรว่าซั่นติบอสน้องบอยกับพี่ท็อปตามนั้นล่ะหล่อแพ็คคู่จ้าหล่อมากค่ะบอสบอยสะอ่อนความหล่อเพิ่นพี่น้องเสียงก็ดีเว้าก็ดีหุ่นก็ดีนิสัยก็ดีโอ้ยสุดยอดมากพี่น้องจ้า สะออนความหล่อเพิ่นพี่น้องยายนิวก็เอามาให้หมู่เจ้าเบิ่งพี่น้องก็ขอให้บอสบอยน้องท็อปนรากรพร้อมทั้งสุผู้สุคน FC สุผู้สุคนเด้ออยู่ดีมีแฮงเฮงๆปังๆรวยๆเดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยทุกเส้นทางจ้า พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย